สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องรายการ T is Cool นะฮะ นี่เลยแล้วก็มาอยู่ในเกมที่แต้วเป็นพรีเซนเตอร์นะ แต้วนี่ผมแบบ แต่ละตัวนะฮะ จะมีเอฟเฟกต์ที่ อลังการแบบสุดยอด ไม่มีตัวละครของแต้ว นี่เป็นเวท น่าจะเป็นน้ำแข็งนะ เมจิเชียน พลังโจมตีหมู่อ่ะ <coughs> โห สูงมากเลย ควบคุมความยาก ไม่สนใจความยากนะ เรามาดูความ โอ้โห โจมตีแรงมาก อ๋อ มังกรเนี่ย เอาดิครับ ขอดูเอฟเฟกต์นี้ใหม่ เป็นดวงจันทร์อะ มีเปลี่ยนทรงผมได้ด้วย เอาอะฮะ เราไม่อยากผมงอก ขอนี้แล้วกัน ทรงหน้า อันนี้ดีกว่า สีตา อันนี้แหละ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย เราต้องใส่อันนี้คุณผู้ชม เอาไหม ใส่อันนี้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เอาไม่เอา เอาว่างไว้ก่อน อันนี้แหละ แดง เฮ้ย ใส่อันนี้ดีกว่า <laughs> ฮ่า อันนี้แหละ ว่างไว้ ชื่อตัวละคร ทีเลยนะฮะ ใครเป็นเพื่อนในเกมมาได้ <laughs> TEE ตัวใหญ่หมดนะฮะ สร้างตัวละครดิ อ้าว เฮ้ย บั๊ก บั๊ก เอาใหม่นะ T E E สร้างตัวละครได้แล้ว นี่ไงคุณผู้ชม เป็นไง คุณผู้ชมดูนะ ไม่มั่นใจว่า เหมือนตัวละครจริงไหม ก็เหมือนนะ แต่ชุดในชีวิตจริงกับชุดในเกมมันจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่ รูปทรงอะเหมือน แต่สีสันมันไม่ค่อยเหมือน ก็สวย อันตัดต่อเนี่ยมันก็เนียนอยู่นะ มันก็ เนียนบ้างไม่เนียนบ้าง เฮ้ย เริ่มแล้ว ข้าคือผู้สืบทอดราชอาณาจักร ขอให้เจ้าต่อสู้ไปพร้อมกับข้า โอ้โห เสียงหักด้วย ดูดิ มังกรอย่างเท่เลย เอฟเฟกต์สวยอยู่ เพราะว่าอยู่ใน ผู้ลงนามสัญญา อุ๊ย ญี่ปุ่นปะ ดวงดาวจักรวาลสยาม เฮ้ย โคตรเท่ รวมเป็นร่วมเป็นร่วมตาย ช่วยกันปกป้องราชอาณาจักร หรือเปล่า อ่านไม่ทัน ประกายแห่งความหวัง สุดยอด นี่เป้าหมาย เฮ้ย ภาพสวย ภาพสวย เล่นออนไลน์ด้วย อุ๊ย เผลอกด เหล่าผู้กล้าอยู่ไม่ไกล ไม่ไกล ไม่ไกลนี่พวกเขา ป้องกัน ช่างมันไป กดไปมันก็วิ่งเอง ผู้นำตระกูลรุ่นก่อนของตระกูลคา ลี่เหล็กดำ เข้าเฝ้ามาสเตอร์ท่านมังกรศักดิ์สิทธิ์ คาลี่เลย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่มีหน้ากากได้ไง วอต อุ๊ย ไม่ใช่แค่เพียงข้ายังมีเจ้าหญิงอลิซาเบธ ทามามโมะ พวกเรา คอยอยู่ข้างๆร่วมสู้ไปกับท่าน เข้าใจละ ข้ามนะ รายละเอียดขอไม่เอามากนะ ก็ขอเล่น เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย ขอตีเองดิ อะไรอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย โอ๊ย เจ็บ เอาดิ เลือดลดขนาดนี้ เฮ้ย เก็บของ เก็บของ เก็บไงวะ ปิด สอนเรา มันคืออะไร ว้าว เวลอัพ หรือเปล่า
強者が黙ってるだけで弱者が表現する権利がある。
มาสเตอร์ อันนี้ขออนุญาตข้ามนะฮะ พลังลบเราก็เพิ่มขึ้น อุ๊ย ปากมังกร ก็มาดิครับ ชุบ ฟึบ กดอันติไป อุ๊ย ฟึบไปดิ โอ้ อะไรอ่ะ กดตีมังกรลูก เฮ้ย แต่มันดีนะคุณผู้ชม เห็นเขาบอกว่ามีโหมดแต่งงานด้วย สุบ โห มันจะมีเสียงเหมือนกดคีย์บอร์ดอยู่ ไอ้คลิกเมาส์ด้วย อะไรกันครับนี่ อ๋อ เป็นการปล่อย เอาวะครับ เกมนี้กดตีไปเรื่อยๆมันก็ไม่เกิดอะไร ถ้าเลเวลเราน้อยก็จะตายอย่างเดียว นั่นแหละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาสิ ตีเลย ดีมาก อุ๊ย damage เรา ไหวสิ อุ๊ย หลบ เฮ้ย โอ้โห น้ำแข็ง อะไรครับ คู่เหรอ เออ แตก ตัวนี้เก่งมาก เลือดเรานี่หมดปะ ได้สัตว์เลี้ยง ถ้าไม่ผิด วิพลังใหม่ โอ้โห พลังใหม่รีโหลด มาดิ มันตีเสร็จแล้ว มันตีเสร็จแล้ว เข้าไป เฮ้ย เราปะทะกับมันเลย ไม่ต้องไปกลัว เฮ้ย เฮ้ย หลบ กดพุ่งไม่ได้ อันติ พิฆาต ในความคิดผม อันนี้คืออันติ อ้าว ตาย เฮ้ย เราโชว์อ่อน ไม่ได้นี่ ไม่ได้
やめて、もう前に行かない。
待ち伏せがあるから。
ตัวละคร อัปเกรด กดอัปเกรดหมดเลย ออก โอเค ปิด ปราบเจ้ามังกรนี่ ข้าไม่ยอมหรอก เมื่อกี้ข้าไม่ได้ตาย ข้าแค่ไม่ทันดูเลือด เจ้ามันกาก เราสู้ข้าไม่ได้หรอก การตีของข้ามันรุนแรงกว่าที่เจ้าคิดไว้ ได้แล้ว เฮ้ย สัตว์เลี้ยงสุดเบล เอาดิคุณผู้ชม เฮ้ย แล้วมันก็จะโตไปแบบนี้ เป็นแบบนี้อีก เป็นแบบนี้ แล้วก็โอ้โห สวยเกิน อัปเกรด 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 เราต้องอัปเกรดให้เยอะๆ เรื่องราว น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ เพนกวินน้อย เฮ้ย เพนกวิน ถามหน่อย ถ่ายหน่อย บรรจุ ยืนยัน ขอให้กดออกรบแน่เลย เฮ้ย มีหมาป่าไฟด้วย ออกรบแล้ว ศึก วันนี้เราตามมา ตามมา เฮ้ย มีคนวิ่งตามมันน่ารักอะไรขนาดนี้ อัพเลเวล พลังโจมตีเราเพิ่มขึ้น อัปเกรดดีครับ ถามได้ ว้า หมดแล้ว ตรวจดู ต้องไปแอดเพื่อนแหละ เห็นเขาบอกในระบบนี้มีระบบแต่งงานด้วย
ฉันจะทำทุกอย่าง ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ
เฮ้ย น่าเอา ไม่ยอมหรอก เดี๋ยวต้องได้ตัวละครใหม่ เป็นสัตว์เลี้ยงคุณผู้ชม ผู้ชมเห็นไหม ผมเก่งแค่ไหน ดูความเก่งกาจของผม จะไปไหน เอาดิ ตีรัวๆ นี่คือการทำให้เรากล้ามเนื้อนิ้วชักนะ กระตุก ล้อเล่น ล้อเล่น ข้าม story จะต้องได้ตัวละครเพิ่ม กดมันไป มี auto ด้วยเหรอ อุ๊ย หลบ แม็กเลย ไปกันเลย ปราบปีศาจ เปิดมาเลย เปิดมาใช้พลังที่แข็งแกร่งสุด เฮ้ย ขอตบตัวพวกนี้ก่อน ชุบ ตบมันไป สู้มัน เออ พวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก อัพแป๊บ เอามันเลย เอายืนตีต่อหน้าต่อตามันเลย มันจะได้รู้ว่ามันกากแค่ไหน ไม่กลัว ตีมาดิ เออ ดีนะเราหลบก่อน ตบไว้ เออ นิ้วมันจะ เฮ้ย เฮ้ย อันติใหม่ ชุบ ชุบ เดี๋ยวต้องไปหา skill combo ละ สุบ สุบ โอ้คุณผู้ชม โอ้โห แรงอะ แรงก็แบบโม้แล้ว สุบสุบ แตกแล้ว แตกแล้ว อัพ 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 มานี่ มาใกล้ๆฉัน อยากรู้ไหมว่าการต่อสู้นี้มันจะใครจะเป็นผู้ชนะ สุบ เดี๋ยวตายแล้วตายแล้วแล้ว เฮ้ย อัพเวลแล้ว สัตว์เลี้ยงเรา ใช่ไหม ต้องเป็นตัวนี้ดีค่ะ เดี๋ยว จะว่าไปมันมี skill เนี่ย อยากรู้มากเลย มันจะแปลงร่างเป็นมังกรได้เลยคุณผู้ชม แล้วกดนะ ปัง โอ้โห แปลงเป็นพลังเทพ แต่เราแปลงไปแล้ว โชคร้าย รอ reload นานเลย
やめて、もう前に行かないで。待ち伏せがあるから。毒一本と不老長寿の薬一本と、
พลังเพิ่ม
どれを飲みたい？
ยืนยัน กระเป๋าตกแต่งเหรอ เฮ้ยทำไมมันน่ารักแบบนี้ อัปเกรด ขอร้อง ขออัปเกรด เราได้ตัวละครที่แรงกว่านี้ เอาแรงกว่านี้ให้ได้ ไม่ยอมหรอก อ้าวแล้วทำไมไม่มีรูปมังกรขึ้นน่ะ ซุป อัพแป๊บ ไปกันต่อ ข้ามสตอรี่เลย โอนแวะอันติมันไปเพราะไอ้บอทอะที่มันบังคับตัวเราให้ตอนแรก เรากดไปเรื่อยๆเลย กดไปเรื่อยๆนะไอ้เกมเนี้ยไม่ต้องสนใจอะไร มันจะเอาเหรอ คุณผู้ชมมันเอาอะ มาดิครับ เมื่อกี้เผลอเงียบไปก็ลืมตัว ก็ขออภัยด้วยนะฮะ อาจจะ เงียบไปก็ ไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย จุ๊บ เย้ มันเยอะนะ เราขี้เกียจมันไหม เข้าใจความขี้เกียจของคนอย่างเรา ไม่ได้ขี้เกียจหรอก มันง่ายไป พวกนี้มันกากไป เราไม่ชอบคนกากอย่างพวกมัน พวกนายมันกาก โอ๊ยตาย เฮ้ยตายอ่ะ ลืมดูเลือดเลย ขอใหม่ ขอใหม่ คราวนี้ไม่แพ้โชว์หรอก ใครจะไปแพ้โชว์เจ้าพวกกาก เอาเลย เราแบบ น่าจะแบบหาตัวที่มันแทงแทงนานๆ เราน่าจะเป็นสายแทงได้ ไปดิ โอ๊ย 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 มันไม่ไหวหรอ เฮ้ย เอาใหม่ เมื่อกี้เราอ่อนให้อะ เอาจริงๆเมื่อกี้เราอ่อนให้ เข้าใจแหละ การที่เรา มาสิฟิ เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป โอ้โห เอาสิ เอาสิ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้โห ตายแน่เลย ไม่ไปอ่ะ โอ้ กด
ต้องเห็นหน้า เอาจริงไหมเราไม่รู้เขาเอาเปรียบเรา
เข้าเลย ได้ไหม เฮ้ยได้โอ้
ส่งไฟล์พี่ติ๊ก
ไม่ได้อะ
เขาจะเอาเปรียบเราซ้ำซากเอาแล้วเอาอีกอย่างเงี้ยคุณต้องช่วยผู้ปกครองมาสิแล้วพี่ติ๊กคิดดูนะคุณส่งไฟล์งานมา2
โอเค
ทุ่ม พี่ติ๊กหมึกก็หมึกเราเติมหมึกก็เงินเราเติมกระดาษก็กระดาษเราปริ้น
มันไม่ได้อะ
ค่าเทอมเราเอาอะไรให้เราอ่ะแค่ส่งไฟล์มา
เฮ้ย ทำไมเราวิ่งเร็ว
เห็นไหม
ทำไมดีเมื่อกี้เราไปโดนอะไร
อย่างเงี้ยเราไม่โอเคอะ แล้วเราก็จะเราปริ้นงานผู้ปกครองคนบ่นด้วยนะอ้าวปริ้นงานบางที ไม่ใช่ แล้วพี่ติ๊กคิดว่าไงว่าไม่มีระเบียบวินัยแล้วตัวเล็กเนี่ย
ไม่ไหวอะ ทำไมไม่ไหวอะ
มันไม่มีระเบียบวินัยจริงๆเลยคือแบบว่าปริ้นมาแล้วอ่ะก็กลายเป็นแบบว่าอ้าวปริ้นแล้วอ่ะจะทำตอนไหนก็ได้เดี๋ยวก็เสร็จหน้า
วันที่2เฮ้ยอยากได้
พอ
อยากได้
เช้ามา8 โมง
คุณผู้ชม
ต้องรู้เวลาลูกก็เข้าไปเช็คชื่อ
ชุดแฟชั่นเปิดใช้
มันเร็วต้อง นะ เออถ้าอย่างเงี้ยเราก็บอกไปคืนเลยไม่ต้องคุยกัน
ยืนยัน ฮะมันช่วยด้วย
เลยแต่นี่ไม่ได้ให้แต่กระดาษเรามาไม่รู้อ่ะลูกเปิด Google บอกให้ตอบกอไก่ก็ตอบกอไก่ไป
งง
พี่ติ๊กเดี๋ยวก่อนนะสายเข้าสายเข้าแค่นี้ก่อนนะ
เฮ้ย หมายความว่าไง ช่วยอัพได้เหรอ
จ้า
เฮ้ยเอาสิ
อ๋อ เด็กอ๋อบางทีเพื่อนถามว่าปุ้มได้เรียนศักยภาพตอนเย็นไหม เออโบส่งไปเห็นไหมโบส่งไปเห็นไหม
ไหวดิ ต้องใช้มือความเร็วในการ
เราส่ง
มือเรา เรากดเร็วสุดแล้วนะ กดเร็วสุดแล้ว กดเร็วสุดแล้ว ไปดิ โอ้โห มันตีแรงมาก
ทำอะไรสอน
เฮ้ย ไป ไปหลบ เออ
มีอะไรสอน
ตีเสร็จยัง ตีเสร็จยัง ตีเสร็จแล้วเหรอ
วัน
ตีเสร็จแล้วใช่ป่ะ
สอนอะไรเนี่ย
ไป ไป
เนี่ย
ไปดิ
เราไม่มีใครจะสอนเลยอ่ะทีนี้โบก็เลยคิดว่าเฮ้ยโรงเรียนอื่นโดนคืนเลยแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเราป่ะที่เราจะเรียกร้องอ่ะ อ้าวแล้วอีกอันเนี้ยสอง แล้ว แล้วอันที่สองเนี่ยค่าเทอมเราเนี่ยแม่ปุ้มแม่ปุ้มค่าเทอมเราเนี่ยเขาเก็บเราเต็มนะ เราไม่ได้ไปเข้าค่ายนะ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเอาเปรียบเราอีกรอบหนึ่งโบไม่เห็นด้วยนะแม่อุ้มแม่ปุ้มงวดที่แล้วเขาพูดว่าเขาจะลด โรงเรียนอื่นไม่คืนโรงเรียนอื่นไม่คืนเขาไม่ได้จ่ายเต็มเหมือนเรานะอย่างห้องธัญญาเขาจ่าย1,900เราจ่าย17,500แม่ปุ้มเราไม่ได้ไปเข้าค่ายนะ3,500น่ะตรงนั้นน่ะเต็มๆเลยต้องคืนเราป่ะ ถูกป่ะ อ่าอ่ะโอเคเชื่อเราไม่ได้เรียนเลยนะแต่คุณยังจ้างพี่ปุ้มมาใน
มันยังไม่ได้ตีบอสเลยอ่ะ มันล็อกตัวเล็กให้อ่ะ
คุณได้แล้วคุณก็ต้อง
เห็นป่ะถ้าบอสมันก็ไล่ตีเราดิ
แอร์เราก็ไม่ได้เข้าไปเรียนน่ะ อ่า แล้วคุณจะก็แต่ว่าไอ้เขียวไหนที่คืนเราได้ก็น่าจะคืนเราป่ะ เออก็ถึงบอกว่า ก็ต้องสมมติว่าถ้าหลวงพร้อมต้องการอย่างเงี้ยก็จะทำหนังสือไป ว่าเรามีปัญหาแบบ
ไม่ไหวอะทำไงดีอะ
ยอมให้เขาเลี้ยงเราแต่อย่าเลี้ยงเราไงแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเขาเอาเปรียบเราแล้วเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
คุณผู้ชม
ใช่ไหม ปีที่แล้ว
มันจะมีให้แบบอัพไหม
ใช่ถ้าเขาสอนอะ ถ้าเขาสอนโอเค ก็ตอนนี้มันไม่มีคำตอบไงว่าจะสอนหรือไม่สอนไงมันไม่มีคำตอบ
อะไรคือการมีรูปหัวใจขึ้น
ใช่ แต่ทีนี้คำตอบมันไม่มีไงว่าจะสอนหรือไม่สอน
ฮะ
แล้วถามว่าสมมติเออจะสอนแล้วปีเทอมที่แล้วอ่ะก็เกณฑ์เงินเราไปเท่านี้เราก็อยู่เราก็ไม่ได้อะไรเลยอะใช่ไหมแล้วเนี่ยเทอมนี้ก็ยังไม่จ่าย แล้ว ถ้าเด็กมันจะเข้าค่ายจะเก็บหายมันก็เข้าค่ะ ใช่ป่ะ แล้วคาบตอนเย็นเนี่ยโรงเรียนอื่นเขาทำเรื่องคืนกันได้อ่ะคุณก็ต้องเห็นใจผู้ปกครองอย่างนี้เอาเปรียบอ่ะ ใช่ป่ะเออโบก็เลยอยากถามว่า
มันเริ่มทนไม่ไหวแล้ว
มีใครอยากได้คืนไหมถ้ามีใครอยากได้คืนก็เดี๋ยวจะได้รวมตัวคุยกันหรือว่าทุกคนไม่เป็นไรหรอก ก็ ทุกคนอยากให้เป็นแบบนั้นแต่ว่าใครจะสอนล่ะ ใช่ไหมล่ะ เพราะถ้าเรา เอออย่างน้อยเราเอาเดินทางไหนสักทางหนึ่งอะให้เขา ใช่ไหมอ๋อแต่ งั้นได้งั้นเงินน่ะไม่อยากได้คืนแต่ขอให้สอน ถ้าเขาสอนน่ะเออเพราะว่า เออเออเออก็นี่ไงก็ที่ให้มาก็คือหนังสือก็เปิดหนังสืออ่านก็ได้มั้ง ใช่ ใช่ใช่ อ่า ก็ถึงบอกว่าอย่างนี้ไงก็เลยบอกว่าเราจะทำยังไงดีเราต้องเอาสักทางหนึ่งไม่งั้นเราก็จะอยู่แบบนี้ ใช่ใช่เราต้องแล้วเขาจะส่งให้เรามันได้เราส่งหนังสือไปกี่วันแล้วก็ยังเงียบอยู่เลยอะ
ไม่ไหวอะคุณผู้ชม
อ้าวเขาไม่พร้อม
ตัวละคร
เด็ก เอาเด็ก
ฉายาเป้
ทำงานไม่พร้อมสรุปว่าเราก็ตกลงคนไม่พร้อมด้วยเหรอ เอามา
อ๋อคุณผู้ชมรู้แล้วตอนสู้ เข้าใจแล้ว ตั้งนานเราไม่มาฉลาดน่าจะเปิดเป่าเป้ตั้งแต่แรก
เออ ถ้าเรายังนี้เราไม่ได้
เดี๋ยวรอดูเวลานั้นนะ
ก็ไม่ต้อง
พอเลือดเราเริ่มน้อยลงแบบ
ก็คง
น้อยมากแล้วอะ
ตายเลยนะว่าคืน
เราก็จะมาเปลี่ยน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว เราไม่ได้ตีตัวบอสอยู่ กดไปที่กระเป๋า ตัวละคร เป้ ใช้งาน ไปอัพขั้น อัพขั้น
นั่นแหละ
เดี๋ยวไม่ใช่เพิ่มเลือดใช่ปะ
แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้จะคุยกับใครดียังไงจะถามคุยคนไหนดีว่าเขามีแนวทางให้เราหรือยัง
เราปล่อยให้มันตีเองดีกว่า
เรา นี่ก็ต้องตอบเราด้วยนะว่าทำตามได้แล้วเปล่าเราก็จะได้สบายใจ
อยากรู้ว่ามันตีเองจะเป็นยังไง
ไม่ใช่
เออ
ส่งไป
เฮ้ย
ส่งไป
ตีเองเร็วกว่าเราอะ
ส่งไปเงียบๆเลยไม่ว่าหรือว่าไม่มีใครถึงแบบเราเลยว่าคือว่า
เอ้ยเอาดิเอาดิ
ยัง เรา
เร็วเร็ว ตีเอง ตีเอง เราตีเองแล้วนะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เราก็ตอบแบบนั้นน่ะ
ไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้ว
เราไม่ตอบในใจเราอะ
เฮ้ย สำเร็จไหม
อ่านหรือเปล่า
สำเร็จ
คือ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ให้มันตีเองดีกว่าลุงงี้
เราว่าเขามีให้ตอบเราก็ตอบตอบไปเถอะหรือไม่อ่านส่งหรือเปล่าล่ะไม่อ่านอะมากมากมากเลยของเวลาตรงไหนก็ตอบไปเลยมาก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 
อ่ะตีเองนะ งั้นอัพอัญมณีมังกรละกัน
ตายเลยก็อย่างนี้
ปล่อยให้มันตีไป โอ้คุณผู้ชมเรานั่งเล่นนานมาก
ตายเลย
ผมปิดเป็น EP นี้เลยนะ มันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย รอก่อนแล้วกัน จบแล้ว มันก็ฝากปิดคลิปไว้แค่นี้ บ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมมันเล่นมากแล้วมันนั่นอะ อย่าเพิ่งดิ ไม่ปิดคลิปเลย ปิดคลิปก่อน